ที่สุดแห่งความน่ารักนะคะ โอเค เราอยู่ในเกม Guardian นะคะ เหมือนเดิม Guardian Tales ครับผม พอดีว่าพี่เปิดด่านนี้ได้นะคะ แล้วพี่ก็รีบมาเก็บ memory เลยนะ เพื่อเด็กๆนะคะที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะคะสำหรับคนที่เล่นแล้วเนี่ยแล้วก็มีประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้สามารถแชร์กับพี่มอลลี่ได้นะคะ โดยการ inbox นะคะ ไปทาง ไม่ว่าจะเป็นไลน์พี่หรือว่าจะเป็นใน Mallydolly อะไรใน TikTok อะไรนะก็ได้ หรือว่าจะใต้ลิงก์คลิปนี้ก็ได้นะครับผม พี่เห็นความสวยงามครับผม พี่ก็เลยอึ้งเล็กน้อยนะคะ ก็เลยรีบมาทำคลิปแค่นั้นเองนะคะ เท่านั้นเอง คือมันสวยมากแบบสุดๆแล้วอะ คือพี่เป็นคนชอบอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆ หรือว่าแม้กระทั่งตัว LOL ตุ๊กตา LOL Surprise อะไรพวกนั้นน่ะนะคะ นี่คือแบบเมืองนี้สวยมากอะครับผม คือพี่ชอบครับ พี่ก็เลย ขออนุญาตมาทำคลิปช่วงวันคริสต์มาสหน่อยนึงเถอะนะ สุดๆแล้วอะครับผม นี่ค่ะ พอเราแตะข้างบนก็จะมีของขวัญให้ด้วยอะนะคะเหมือนเราเก็บของขวัญ โอ้ สวยอะ
確かに私、複雑なことは嫌いだよ。
ถึงข้าจะไม่ชอบอะไรที่ซับซ้อนแต่ข้าก็ไม่ใช่คนโง่หรอกนะ <laughs> มีความสุขมากค่ะสำหรับด่านแบบนี้เนาะคริสต์มาสพี่ขอเก็บ
でもバカじゃないから。ああ、多分だけど。
memory หน่อยเถอะว่าคริสต์มาสปีนี้พี่ได้เล่นเกมน่ารักแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าเกมนี้จะเพิ่งออกด้วยนะ น่าจะออกได้ไม่ถึงครึ่งปีนะคะ ของปี 2020 เนี่ย นี่ร้านสวยทุกอย่างสวยหมดโอ้มีการสร้างได้ด้วยเหรอ สุดยอดจริงๆเลยอะ โอ้ น่ารักมากเลยอะ ต้องการโรงแรมเลเวล 3 เหรอ ร้านเค้ก พี่ชอบร้านเค้กกับผัน อุ้ย ร้านมาการองน่ารักอะ ร้านเครื่องดื่ม ร้านกาแฟ เครื่องจำหน่ายอัตโนมัติ โอ้ เกมนี้มัน พี่ให้เกิน100คะแนนได้ไหม เฮ้ย ร้านไอติม โอ้โห แบบ คือถึงแม้ว่าภาพมันจะไม่มีความละเอียดมากมายนะคะ แต่ว่ามันมีความ detail ความน่ารักสูงมากอะ เออ ชอบอะ พี่ชอบอะ หรือว่าเป็นเพราะพี่อายุเกือบจะ30แล้ว มันเป็นเพราะอย่างนั้นหรือเปล่า นะคะ มันก็เลย อายุวัยเลข3แล้วมันก็เหมือนกับชอบภาพแบบนี้เกี่ยวไหม <laughs> นะคะ เออ สวยไหม เออ เดี๋ยวพี่จะทำการสร้างนะคะ โอเค ตอนนี้มันให้เราสร้างอะไรได้บ้างล่ะ สร้างอะไรก่อนดีนะ คริสต์มาสเราจะต้องโรงแรมอยู่ไหนอะจ๊ะเนี่ยเหรอ อัปเกรดใช้ 3,000 ต่อฮีโร่แล้วตัวอัปเกรดนี้ soul point ไม่เพียงพอพี่ต้องทำไงจ๊ะ คือพี่มือใหม่มากนะคะ ใครรู้เรื่องเกมนี้นะ สามารถทิ้ง มอบความรู้ไว้ให้พี่ได้ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่เล่นไปเรื่อยๆ พี่คงจะทราบเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้ขอ detail ความสวยงามก่อนเลย นะคะ เกมนี้พี่ไม่แน่ใจว่าจะมีเด็กๆให้ความตอบรับ สำหรับเกมนี้มากแค่ไหนนะคะ แต่สำหรับพี่พี่ว่ามัน น่ารักอะครับ พี่ก็เลย <laughs> มันเหมาะกับคำว่าลาปฏิตาแลนที่แปลว่าราชินีน้อย แนวแบบบ้องๆ น่ารักน่ารักอย่างพี่มอลลี่นะครับ แบบโลกสวยจัดอะไรเงี้ย ตอนนี้คือสิ่งนี้หนึ่งที่พี่อยากจะได้ครับผมก็คือตัวฮีโร่ครับ ฮีโร่ตัวนี้จ้ะ เดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะครับ อัญเชิญ พี่ชอบฮีโร่ที่ชื่อ มันดูตรงไหนอะ ดูตัวทั้งหมดของฮี มันต้องดูในร้านค้าครับผมนี่ พี่มึนแล้วนะ sorry เล่นหลายเกมจัด นะคะ เล่นเท่าไหร่ก็รู้สึกว่ายัง น่ารักกันเข้าไปใหญ่นะคะ น้องตัวนี้นะคะที่ชื่อ นาริเนี่ย สุภาพสตรีน่ารักเนี่ยค่ะ ตัวละครเขาน่ารักมากๆเลยล่ะ เดี๋ยวขอเวลาพี่มอลลี่แป๊บหนึ่ง เอ้ย ตัว เอ้ย มันใส่ ไอ้นี่ได้เพิ่มตัวหนึ่งด้วยอ่ะ โอเค งั้นไปลงมาครับ
私を信じて。
เดี๋ยวใส่อุปกรณ์ให้ก่อน โอ้โห ธนู อ๋อ ไม่ใช่ เมื่อกี้พี่ทอยธนูได้มาครับ แต่พี่ว่าอันนี้ควรจะให้กับหัวหน้าตี้นะ เพราะว่า เอ้ย ไม่ได้ เขาใส่ได้เฉพาะดาบนะคะ โอเค งั้นก็เป็นระยะไกลแล้วกัน เป็นอัศวิน โอ้โห ของดีๆทั้งนั้นเลยแฮะ
いいね。
แล้วก็ อุปกรณ์ ใส่แหวนตัว นี้ไปแล้วกันครับ
いいね。
ก็ใส่คาร์ด
いいね。
เลเวลอัพ ตรงนี้ เอ๊ะมันดูตรงไหนนะเมื่อกี้พี่จำไม่ได้ นะคะที่ว่าเห็นเป็น ฮีโร่ทั้งหมดของเกมอะ โอ้ยมันสวยมากอะสาวๆ โอ้โหมันแบบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะขอเวลาพี่มอลลี่แป๊บหนึ่งเถอะงงจัง ใช่ตรงความรู้หรือเปล่าจ๊ะใช่นี่ไง ตัวที่พี่อยากได้ก็คือน้องที่ชื่อมิล่าอะไรนั่นน่ะ เออใช่หน้านี้หรือเปล่าจ๊ะ ที่ว่าพอใส่ item แล้วเออ เดี๋ยวนะ ที่ว่าพอใส่ item แล้วแบบจะสวยมากๆเลยครับผม นี่ครับ costume ใช่แล้วเจอแล้วจ้าสาวๆขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับ เห็นไหมทั้งหมดตรงนี้คือน่ารักทุกชุด ขอบอกเถอะมันแบบเป็นสไตล์ที่น่ารักมาก นะคะถึงแม้ว่ามันจะจับต้องไม่ได้แต่มันก็ สมควรแก่คนที่เป็นสายสะสมอย่างพี่มอลลี่นะคะอัศวินกุหลาบที่พี่ชอบคืออันนี้ครับนี่นี่ เออไม่ใช่นี่นี่ครับนี่นี่น่ารักไหมน้องมิยะเนี่ยพี่อยากได้น้องมิยะมากเลยอะ ทำไงดีอะต้องค่อยๆนะคะ ต้องค่อยๆเก็บไอ้คูปองสีม่วงอะ แล้วก็อันนี้ครับผมน้องบาริเนี่ย ใช่ป่ะแล้วก็จะใส่อัครทูตสวรรค์เนี่ยโอ้มันแบบ มันใช่เลยอะครับผม คือเราเป็นสาวโลกสวยใช่ไหมเราก็ต้องใส่แบบนั้นนะคะถึงแม้ว่าโลกใบนี้ นะคะจะมีความวุ่นวายแล้วก็ความไม่สวยงามโอ้ยสวยจังเลยชุดแต่งงานคอสตูมอัศวินใส่ได้ นะคะแต่ว่ายังไงก็ตาม พี่ก็ขอโลกสวยในมุมของพี่ไว้ก่อนแล้วกันนะเพื่อความสดใสในชีวิต นะครับน่ารักจังเลยอะอุ้ยน่ารักอะแม่มดน้อย โอ้ยมันน่ารักทุกตัวเลยได้โปรดเถอะ มันใช่ลายอะน่ารักจุง โอ้อันเนี้ยสวยคอสตูมอย่างเงี้ยสวย โอ้นี่สวยมากพระเจ้า เป็นฮีโร่พิเศษนะคะต้องใช้ คูปองสีม่วงซื้อ อ่ะพี่ก็เรียนรู้เกมนี้ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยมาณที่นี้ นะ ใครมีอะไรที่จะแนะนำพี่มอลลี่เชิญเลยครับผม เจ้าท่านะคะ สุดยอดจริง เป็นเกมที่แบบถึงแม้ว่าภาพจะโอเค ธรรมดา แต่มันมีความ detail ความสวยเยอะมากได้โปรดเถอะ ร้านค้ากับผม เหรียญสีม่วง แล้วก็เนี่ยครับ ต้องใช้ไมเลจซื้อเนี่ยครับ สาวน้อยลาพิส อะไรพวกนี้เนี่ยจะมีบาริเนี่ยคือต้องใช้300ไง นะคะ ใช้300เลย ตัวที่พี่มองไว้ก็คือ เนี่ยค่ะ มิยะเนี่ย โอ้โห แบบตัวละ300 300ทั้งนั้นเลย ได้โปรดเถอะ นะ มีวิธีไหน คือมันจะต้องทอยไปเรื่อยๆจน เอ้ย กระทา Angel Voice นี่สวยมากเลยอ่ะ ได้โปรดเถอะ โอ้ย สวยมากครับ ทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะครับผม ไม่ไหวแล้วอ่ะ สวยมาก น่ารักจุง มันโดนใจจุง พวกนี้ครับผม สาวร้านดอกไม้บาลิ มันเป็นฮีโร่พิเศษอะนะ ซื้อได้ตัวหนึ่ง อ่ะ โอเค นี่ก็คือเราซื้อตัวเขามานะคะ แล้วก็มาแต่ง costume ให้เขาอีกก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ นะครับ นี่เราดู ไมเลทแล้วก็ Magic Metal นะครับ ก็คือสามารถใช้ตัวไมเลทเพื่อซื้อฮีโร่และอุปกรณ์ที่ปรากฏในการอัญเชิญปัจจุบันได้ ซึ่งจะได้ ตัวไมเลทจากการอัญเชิญฮีโร่และอุปกรณ์ ก็คือพี่ต้องไปทอยอะครับผม พี่ต้องไปทอยให้มันเยอะๆๆๆแล้วก็ มาซื้ออะนะครับ สายเปย์ว่างั้นเถอะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ เพราะงั้นอะ วันนี้พี่เอาด่านแห่งความสวยงามตรงนี้มาให้ดูก่อนนะคะ สามารถซูมเข้าได้เล็กน้อย สุดยอดจริง นะ โอเค เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันมีกิลด์ด้วยเหรอ เดี๋ยวพี่ต้องไปขอแจมคนเขานะคะ Thailand King สร้างกิลด์เองก็มี โอ้โห แต่คนเล่นน้อยจังเลย นะคะ นับว่าคนเล่นน้อยนะ แต่ว่ามันสวยอะค่ะ โอเคนะ เผื่อใครผ่านไปผ่านมามาเจอนะคะ เผื่อจะสนใจเกมนี้ แต่พี่สนใจมาก โอเคครับ